สิงู่ขอบคุณครับโบราณดิหนึ่งครับขอให้ตางไดให้สิงให้พรก็ด้วยขอบคุณคราขอบมากครับอืมบให้พรอย่าลืมให้พรเพลูกเวลาสุดทออให้รวยให้รวยพี่ชายมจากโนนจากปลาพวยลำใหครับ โออยพ่อยนี่พี่ก็เป็นเศรษฐีนีลูกพี่คนเนี้ยเขาใจดีมีใจแอนเนี่ยเป็นเศรษฐีครับอ่าอ่าเออเออรู้แล้วไม่ต้องพูดเออจะมานั่งเศร้าโศกเสียใจทำไมละใบคนเราเนี่ยลูกนะเลือกเกิดกันไม่ได้แต่เราเลือกที่จะเป็นคนดีได้แล้วกินข้าวกินปลาอย่างเนี้ยเออ เออรอแป๊บหนึง่งกิวข้าวไม่ได้คุณหญิงจุลกาเขาอยู่ยังเอาข้าวมาออตัวแปรตัวแปรช่องสิบเอ็ดมาจากช่องสิบเอ็ดรเกตสุรามทันสมัยนี่และเราเนี่ยต้องสำนึกในว่าคุณนะคนที่เขาเนี่ยเลี้ยงดูลมาเราอยู่ภายในรั้วบ้านเขาเนี่ยเราต้องสำนึกในพระคุณของเขาเออถามหน่อยถามหน่อยคนในบ้านเนี่ยรักใครมัาง ปูเออบอกยาล่มนเทียนปูเออปูลูกไม่ใช่ปูลูกเออเออปูปูรักปูไหมเอออ๋อรักและก็รบเออเธอทูลนไว้เหนือหัวเลยดีแล้วดีแล้วปูเขาก็รักเราและคนที่สองล่ะคุณหญิงย่าคุณหญิงจุลจารักไหมเออย่าย่าเออ เออเออเวลาจะกินข้าวเออทำไมอ่ะเออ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 เอเออเอดเออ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 เสัเอออ พูดเลียงๆมั่งก็ได้มันจะตรงเลยเออรู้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 แล้วปล่อยเขาปล่อยเขาแล้วคนที่สามล่ะใช้ใหญ่ใช้ใหญ่รักไหมเออใช้ใหญ่อ่ะเออเออเออชายใหญ่เอออิสไยไม่ดิทำไมเป็นไงอ่ะเออเออเดี๋ยดูดูดูช้ใหญ่เป็นไงลูกเอืมตรงมากเลยไปลูกกูหว่านอ่อนโจทย์แล้วเนี่ย

อ๋อใเล็ก <theater> อันต <AMA> e ัวนี้เหรอลูกเออเอมได้่เรื่องเออ่ลมกว่าเออเ้ยมันไม่ใช่อะไรใดอย่างนี้มันคืออะไรล่ะเออเออใชเลเอออ๋อใเล็กใจดีเออใจดีเออุยชุดสวยชุดสวยใ้เล็กซื้อมาฝากเหรออุ้ยใเล็กใจดีหรอ เฮ้ยมึงเอามันเล่นแล้วยิ่จิ๋มก็จะใสอะไรแน้วนี่ไปคืนเขาเเอออลอรักนะ่ายเล็กนะเออถ่ายเล็กล้างแล้วคนสุดท้ายแล้วยิงน้อยรักงให้ลูกเออยิงน้อยอ่ะน่ารักน่ารักยิงน้อยโอ้ยยิงน้อยน่ารักโอ้ยยิงน้อยอ๋อเป็นเด้วนี่มันยอด

ผู้หญิงมันไม่ได้ลุงไม่หมอะล้งต้อเก็บไว้ในใจนะ